ต่อ้ต่ออกสายามั่ดกเฉนโดยปัจจุบันสถานการณ์การระบาดของโควิดกดยัาะในเขตพื้นที่ขทมกับพห้มองตมาเนี่ครับใครอยากซื้อด้วยก็มาดิดูดิอดูเดิอเอ้าเริ่มแล้ว อย่างเยบบอยเพิ่งต้องตรวจสังารคนก่อนะบบริการทางสาธารณสุขไม่อรกาารแผู้ป่วยพงช่วยใจิการแพทย์ที่รอผู้ปวยอาหรือผู้ปวิดเซมีอยู่จกัดการระบาดเกขึ้นอนนจากการตรวจทั้นงสรุงนและิดการระบาดแทาให้ผู้ิคนนึ่งนะ เจอะไร่ิพ่อ